อืมไม้ด่างที่กำลังนำมาบ่ครับนี่
เออ
มีหยังนะครับ
นี่นี่ตัวตัวเดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวนี้ อันนี้ที่ที่เป็นที่เฮาตอนไว้นะครับนี่
นี่คือพวกที่ตอนไว้
อ่ากิ่งตอน
ติดแล้วเรียบร้อยบ่ครับตัวนี้
เรียบร้อยพร้อมจำหน่ายครับ
อายุอายุเท่าไหร่ครับรุ่นนี้
ตัวนี้ที่ว่าอายุจะหลายปานใดกับ เฮาเอามาจากต้นมันก็เฮาก็มาชำไว้ประมาณสิบห้ามื้อถึงยี่สิบมื้อนะครับ
ก็ประมาณเดือนกว่าเนาะครับ
เกือบเกือบมันครับ
อืม
นี่ครับ มันสิถิ่มใบมันเนี่ย บางต้นก็บ่ถิ่มใบนะครับ
ครับ
แต่ว่าระบบรากมันดีกว่าทุกต้นผมมีประกันนะรับประกัน
อืมรับประกัน
แล้วก็จะมีทับทิม
ครับ
อ่าทับทิมสยาม
โอ้
แล้วก็จะมีบักเลมอน
มอง
อันนี้
เลมอนด่างบ่ครับนี่
แม่นเขาก็ขายต้นละสองร้อยห้าสิบต้นน้อย นี่
โอ้เลมอนด่างก็มี
แม่นครับเลมอนด่างแล้วก็
โอ้บ่เคยเห็นนะครับบ่าวสลาม
แม่นต้นใหญ่ก็ต้นละสามร้อย สามร้อยห้าสิบรวมส่งเขาบวกค่าส่งไปเรียบร้อยนะครับ
อืม
นี่พวกนี่พร้อมจำหน่ายนะครับ
พร้อมเบิดแล้วอู้มีหยังด่างแน่ครับนี่
อ่า อันนี้ก็บักนุ่นบักบักบักนุ่นด่างครับบักนุ่นด่างฟักก็
อธิบาย บักนุน
ฟักมันก็ด่างนะครับ
ด่างเบิดคือกันบ่ครับนี่
ครับแล้วก็บักยุ่มด่างครับตัวนี้
อ๋อครับ
อ่าตัวนี้หน่อยนานด่างตัวผม เดี๋ยวเบิ้งในคลิปนี่เกษตรเขาบอกว่าให้มันด่างเหลืองนะครับแต่ผมเด็ดใบออกให้มันแตกใบใหม่นะครับ
อืม
แล้วก็จะมีโกโก้ด่าง
โกโก้ด่าง
ด่างแล้วก็ใบแปลกนะครับ
เอ้า
เขาเพิ่นเอ่นว่า
มันจะเป็นจังซี่เลยบ่ครับ
ครับมันเป็น rare item เขาว่าอันนั้นมันกินมันบ่บ่แม่นครับนี่ครับความด่างของมัน
อืม
มันจะเป็นใบจังสีมาแต่หน่อยครับนี่
ครับ
ความแรกของมัน
อืม
แล้วก็จะมีหน่อยนง
หน่อยนุ่ง
ด่างฮับเพิ่นด่างฮับ
เอ้า
ด่างฮับมันจะด่างฮับจังสีด่างครึ่งใบจังสีเบิดสุใบเลยครับนี่
มันด่าง โอ้อ๋อ ครับผม
นี่นี่ครับ
โอ
มันจะเบิดสุใบเลยครับนี่
้ ครับผม
นี่ก็พวกนี้ก็จะเป็นกิ่งพันธุ์
กิ่งพันธุ์เนาะ
เอ่อเขาเขาโพสขายแล้วก็ใครสนใจเขาก็ส่งทางไปรษณีย์นะครับ
อืม อืม
นี่นี่นี่ นี่มันแตกกิ่งใหม่นะครับ
โอ้กิ่งไม้
กิ่งซ้ำนี่ก็ประมาณ
จะด่างแฮง
ตัวนี้สี่ร้อยครับสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย
อืมต้นเดียวนี่
เดี๋ยวแต่ แม่นครับต้นเดียวนี้
โอ้
ส่งคู่มือได้ละล่ะ
ส่ง
ส่งคู่มืออีก
<laughs> แล้วก็จะมีต้นยางยางด่าง
โอ้ ยางด่างก็มี <laughs> หลายอย่างแฮงครับพี่น้อง
เออ ตัวตัวนี้ มาทิ้งใบนะครับตัวนี้ด่างด่างงามครับ
อืม
อ่าแล้วก็จะมีนี่
สะสมของด่างนะครับ
ตัวนี้ช่วงโค
ชงคู่ด่าง
ชงโคด่าง
แหลงจักหน่อย
ตระกูล
เพิ่นยกยกโค้งขึ้นนี่
ตระกูลตระกูลเดียวกันกับอันนั้นนะกับพวกสมเสียวพวกยังไงมันเป็นตระกูลเดียวกันนะครับ
อ๋อครับครับ
แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ฝรั่งฝรั่ง ไต้หวัน
ด่างบ่ครับ
เออ
อ่าฝรั่งไต้หวันฝรั่งอัน
ใจยังเขาเอ่ยว่าใจใจใจจริงยังเพิ่นน่ะเออตัวนี้ละตัวนี้
ใส่ อืม
ตัวนี้เนื้อเนื้อมันก็แสบหน่วยใหญ่นะครับหน่วยใหญ่เออกินเนื้อ
อืม ครับ
แล้วก็ตัวนี้สำลี กลมสำลีเนี่ย
โอ
กลม้กลมสาลียังอ่ะก็เออ
ด่างคือกัน
ด่างครับตัวนี้ก็กินหน่วยครับหน่วยกลมๆหน่อยๆที่เขาขายแล้วก็ต้นต้นนี้เป็นต้นพุทธ
ครับ พุดด่างบ่ครับนี่
พุทธด่างที่เอามาไหว้พระนะครับ
โอ้
ตัวนี้ก็เป็นมังคุดมังคุดด่าง
มังคุดด่าง
ครับ
อืมครับ
แต่ตัวนี้ก็จะ เป็นแป้น แป้นสีทองด่างด่างใน
อืม เป็นสีทองด่างเป็นฝรั่งคือกัน
แม่นครับมันจะเป็นด่างในแล้วก็สิมีตัวนี้ แป้นสีทองด่างด่างในก็เป็นด่างกระจายด่างด่างว่ากิ่วเขาเอิ้นด่าง นี่เป็นด่างแนวนี้ครับ
โอ้
แต่ผมผมเอาหยอดไปเสียบไปเลยได้ครับ เอาไป
อ๋อเฮาเสียบยอดก็ได้
แมนเขาตัดหยอดไปเสียบเขาตอนก็ได้ตัดหยอดก็ได้แล้วก็สิมี
อืม
อันนี้ครับบักม่วง
บักม่วงบ่ครับนี่
บักม่วงบักม่วงตลับหนากด่าง
โอ้ตลับนาคนี่บ่ครับ
ครับสองต้น
โอ้
เอ่อความด่างของมันบางทีละตะมุตะมิครับนี่นี่ความด่างมันจะมีมิติของด่างนะครับเออ
อืม ครับครับ
เสน่ห์ของมัน เออแล้วก็จะมีสมโอด่างครับ
โอ้ ส้มโอด่างก็มี <laughs> โอ้ย
<laughs> อ่าก็จะมีจิก
สุดยอดเลย
จิกน้ำจิกน้ำด่าง
จิกน้ำด่าง
แต่ว่าบ้านเฮาก็เอิ่นว่ากระโดนกระโดนน้ำด่างกระโดนน้ำ
โอ้กระโดดน้ำ
ตัวคนโบราณมันบอกว่าแม่มันว่า
หายากบ่ครับนี่
บ่จะกึดอยู่แถวบ้านเฮาไสล่ะแม่อยู่หม้องใดก็จะไปขุดเอาบ่บ่ฮู้คือกัน
บ่ <laughs> ก็สิเอาหลงแล้ว
<laughs> ตัวนี้ส้มเชงครับส้มเชงด่าง
โอ้ชมเชียงด่างก็มี
เออครับตัวนี้เอาไว้กินลูกมันปลูกไว้
โอ้
แล้วก็ตัวนี้ นี่ครับสะเดาสะเดาด่าง
สะสะเดาด่าง
ครับ
โอ้ได้มาแต่ไสครับ
อ่าเฮาก็ มีหมู่ในเฟซมีหมู่ในในทีมงานมันนะครับ
อ๋อเฮาก็เสาะหาเอามาเนาะครับ
นี่ไง นี่แหละครับ
ตัวนี้นะครับอิหยังนี่
บัก อันนั้นแหละครับที่ว่ามากัน
มะนมหาวเอ่อมะนะ
เมื่อมะนาวโหนี่นะครับ
เอ่อ <laughs> มะม่วงหาว
ด่างครับ ตัวมันจีด่างฮอดลูกวะนี่ครับเห็นเห็นพวกรุ่นพี่เราบอกคนเอามาตัวตัวนี้ผมก็ไปเอามาตรงบ้านนี่
อ๋อตัวนี้จะด่างเฮามาเฮ็ดพันธุ์
นี่ ครับนี่ก็ว่าสิเอามาเสียบยอดนะครับ ตัวกันจีตอนก็ยังหน่อยครับจะว่าสิเอาต้นหน่อยไม่เสียบเอา
อืมเฮาจะเลี้ยงไปก่อน
ก็ก็เฮ็ดเฮ็ดพันธุ์ไหนแล้วครับนี่
เฮ็ดพันธุ์ได้แล้ว
เขาตัดตัดเสียบยอดได้แล้ว
ครับ
แล้วก็สิมี ตัวนี้ไม้ป่าครับหางกระหลอก
อืมไม้ป่าหางกระรอก
<laughs> นี่อยู่นี่อยู่ไห้ครับเก็บมา
อืม
อันนี้ก็ต้นพุทธซ้อน
พุดซ้อน
อันนี้พ่วงพ่วงข้ามพ่วงข้ามด่าง
ด่าง อืม
นี่ครับความด่างมันก็สินี่
โอ้มันจะ มันจะด่างอยู่ทั้งลุมมัน
เออด่างอยู่ตรงรุมตัวตัวนี้มันเป็นช่อกายตัวนี้มันจะเป็นกิ่งอีกด่างตัวหนึ่งครับ
อืม
อ่า
เอ่อหน่อไม้ฝรั่งด่างอยู่ครับ
โมโมโมมีครับโมมีต้นต้นนี้
<laughs> โอ้เอามาไว้ซื่อๆเนาะ
ปลูกไว้ให้ไปขายสิครับปลูกไว้ขาย
โอ้
ไปมาเพิ่นมักเพิ่นก็ยกไปเฮาก็
อืม
เฮาอยู่สวนเนาะไปมาเล่นนำเฮาเขาก็ยกไป
โอ้แม่นอยู่ครับแม่นอยู่ครับอ้าย
บ่มีรายได้นะครับ
ครับครับ
นี่จังซี่เฮาก็ขายในเน็ตในหยังเฮาก็ขายได้
อืม
เออ
เบิ่งเด้อครับ
แม่นบ่ครับ
เป็นแม่นแม่นครับ
หัวแต่เฮ็ดนะครับได้ประมาณสอง สองเดือนวะ
อืม
นี่ของที่สะสมมาของเป็นหยังคือสะสมได้บ่ได้ใช้เงินในครอบครัวบ่ได้ใช้เงินหยังเลยครับ
มี มี ครับ
ใช้เงินจากตัวนี้ครับ
อ๋อใส่เงินจากตัวนี้
ตัวนี้
แล้วก็ไปซื้อม้วนนั้นมา
กับตัวนี้
ครับ
แล้วก็ไปซื้อม้วนนี้
อืม
แล้วก็ไปซื้อม้วนนั้น
อืมเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
<laughs>
ไอเดียอ้ายเพิ่นสุดยอดแฮงครับ
เขาหาเอาเอาไม้เฮาขายแล้วเขาก็ซื้อไม้อื่นเขา
ครับ ใส่เงินอยู่ในใส่ทรัพยากรอยู่ในสวนเฮาให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วฟังท่านนี้มีหยังครับอ้าย
อืม ตัวนี้ก็เป็นไม้เป็นไม้บ่ได้ซื้อนะครับตัวนี้ก็ตัวนี้หนวดกุ้งโอ้ตัวนี้หนวดปลาหมึก
อืม อ๋อครับ
ตัวนี้ราคาบ่แพงนะครับ ตัวนี้ก็สิผมเพาะขึ้นมาเองครับจากกระถางนี่ นี่มีกระถางให้เบิ่ง จากต้นน้อยๆนี่ใส่กระถางนี่
ครับ
มาสองกระถางมันจะมีผ้าเทียน ตัวนี้ผ้าเทียนเขาเอิ้นผ้าเทียน
อืมครับ
ตัวนี้ผ้าเทียน ตัวตัวนี้ตัวนี้เขาเอิ้นสมุไร
ครับ
เออตัวนี้เขาเอิ้น ดินมังกรนะครับตระกูลดินมังกร ที่ได้มาแล้วก็ขยายทั่วสวนเลยเดี๋ยวนี้ก็ม้วนเป็นร้อยกระถางแล้ว
โอ ราคาดีบ่ครับหรือจั่งใด ตัวนี้เราปลูกเป็นประดับซื่อๆ
ประดับไปซื้อครับตัวบางคนเขาก็มายกเอาบางทีก็ร้อยสองร้อยสามร้อย
อืม โอ
ก็แล้วแต่แล้วแต่เกรดมันครับ
้ ครับ
ตัวนี้กับพวกเม่นพวกยัง
ฝั่ง ฝั่งนี้คือโซนนะครับ
เออ
อันนี้เพิ่น
ส่วนตัวนี้ มันเป็นเงิน ตั้งต้นไว้อนาคตนะครับเขาเอิ้นเงินตั้งต้นไว้
อืม ครับครับ
เพอผม
แม่นแม่นครับ
ผมคิดไว้ว่า ไม่ เขาขายร้านขายต้นไม้เนาะ มันมีคอยมีไผปิดตู้หรอกครับ ไม้พวกนี้ไม่มีไผปิดตู้หรอก
อืม
ก็คือว่าเฮาเฮาเล่นไม้แปลกนะเพราะว่าเฮาอยู่เฮาอยู่ทางใน
ครับ
เฮาอยู่ในสวนเฮาบ่ได้อยู่มีหลาร้านคือเขา
อืม ครับผม
คันมีหน้าร้านเฮาก็ขายได้แม่นบ่เฮาขายในออนไลน์
ครับ
เฮาก็เฮ็ดจั่งใดสิขายใหม่จากปกติ มันก็ขายบ่ค่อยดีเลยครับ เฮาต้องเอาเฮาก็ต้องเฮ็ดกระแสกันเฮาเอง
อืมครับ
เอาไม้แปลกๆที่ว่าเฮาเฮ็ดใหม่ได้เฮาขายมื้อละต้น เออต้นนี้ขายสามร้อยห้าสิบนี่ผมก็ขายไปจังซี่
ครับ
นี่ขายสามร้อยห้าสิบนี่ต้นนี้น้อยจังซี่
อืม
สามร้อยห้าสิบ
ครับ
บัดนี้คนคนบ่ฮู้คุณค่าก็ว่าโอ้ต้นนี้น้อยสามร้อยห้าสิบซื้อเป็นหยัง
อาอา
แต่บ่แม่นนะครับนี่มันเอาไปตั้งต้นได้
อาแม่นครับ
เอาเป็นหัวเชื้อมันได้
ครับ
เราก็สามารถเฮ็ดได้เป็นต่อยอดของเงินได้
ครับ แม่นครับ
เออบางคนเขาคิดออกเขาก็เอาเป็นหยังคือขายได้อ๋อผมว่าของนี่อยู่นี่ผมว่าได้ เกือบ สองหมื่น นะมั้ง
โอ้ยอยู่นี่เลย
สองหมื่นสามหมื่นนะมั้งภายในระยะเวลา
จักเดือนครับ
สองเดือนเนี่ยสองเดือนนิดๆเนี่ย
สองเดือนสามเดือนละหมื่นเลย ขนาดหม้องเดียว
แม่นครับ
บ่ต้องเฮ็ด
แต่
ใหญ่มากมากมายเลย
แต่กี้ แต่กี้บ่ฮู้จักหยังเลยนอนซื่อๆกรีดยางเฮ็ดสวนเมื่อยนอน เบิ่งออนไลน์เบิ่งนั่นเบิ่งนี่เขาเฮ็ดเกษตร
ครับ
บ่ฮู้ว่าสิหาเงินจั่งใดในความคิดสิหาจั่งใดเงิน
ครับ
มันหามันคิดบ่ออก
อืม
เฮาก็ขายของสวนเฮาก็ได้แม่นบ่เฮาก็ได้เป็นของสวนเป็นเงินกองกลางของครอบครัว
ครับ ครับ
แต่ที่นี่เฮาอยากได้เงินเป็นส่วนตัวเฮาจะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ของเฮาเป็นกอกๆแก๊กๆเฮาก็ได้มีเอามีไม้ด่างอยู่ตัวนี้
อืม ครับ
บักสีดาด่างเลมอนด่าง
อา
อ้าวเฮ็ดเป็นอยู่ตอน
<chuckles>
อ่า ประมาณ
เป็นการ เอ่อ ต่อยอดเนาะครับอ้ายอืม
เอออาทิตย์แรกอาทิตย์แรกตอนเรียบร้อยเฮาซ้ำเรียบร้อยบ่เฮาติดเรียบร้อย เฮาก็เอ้าจะขายจังใดบัดนี้
<chuckles> ตอนแล้วจักสิขายจั่งใดว่าติ
จะขายจังใดบัดนี้ก็ไปต้องไปเรียนรู้ขายออนไลน์บ่ไปเขาไปเบิ่งเขาวิธีการขาย กลยุทธ์เขาขายเออเขาโพสต์ขายจังซั่นจังซี่อ่าโอเคเฮาเข้าใจวิธีการขายล่ะเฮาก็เฮ็ดต้นไม้เฮาขึ้นเฮาก็เอาไปนำเสนออ่า จากคนหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกภายในเดือนเดียวกับบ่พอข่าวฟึบมา
ครับ
อ่าเมื่อวานก็ไปส่งส่งกับคู่มือครับแต่ว่ามื้อนี้
อืม โอ้ส่ง
บ่ว่าง ไปไป สวนลุงเหรียญนะครับก็ได้บ่ได้เบิ่งลูกค้าในออนไลน์
อืม ครับ
นี่ต้นซ้ำนี่ก็สองร้อยห้าสิบเลยครับนี่
โอ้
อ่า
เป็นเงินไปเบิดเนาะครับอ้ายเนาะ
เป็นเงินครับ เป็นเงินผู้มักเขาก็ว่า โอ้ยคืองามแท้ครับว่าแต่ผู้บ่มักโอ้ยต้นส่ำนี้มันซื้อมาหยัง
อืม ครับ เดี๋ยว
แม่นบ่ครับ
ทางนั้นครับ
ทางนั้นสิเป็นไม้ใบ
มันมีราคาบ่ครับตัวนี้
มีครับ
มีคือกันบ่
นี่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 มาเบิ่งตัวนี้ก่อนก็ได้นี่ผมช้ำไปตัวนี้ นี่เสียบไว้
อ๋อ
เออคะน้าคะน้าชยาครับนี่
คะน้าไชยา
เออเสียบยอด
ด่าง
เสียบยอดผมเสียบไปสามยอดเด้
อืม
ไปเป็นหยังคือติดยอดเดียวเพราะว่าผมเสียบไปนี่ตัวนี้หนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งเพราะว่าผมผมผมรัดตรงนี้บ่แน่นเนี่ยน้ำมันเข้า
อืม น้ำมันเข้ามันเลยเน่าเนาะครับ
เออมันหนาฝนมันได้เน่าเน่าไปสองก็ได้ติดอันเดียว
อ่า พอได้ต่อยอดขึ้นไปอีก
แม่นแต่ว่าคันกิ่งนี่เขาตัดนี่เห็นบ่เขาไปช่ำหรือว่ามันเป็นกิ่งของมันเนี่ย กิ่งละห้าร้อยครับห้าร้อย
นี่บ่ครับ
แม่นครับคันกิ่งงามๆอ่ะคันใบสามสีใบนี้มันจะเป็นสามสีไข่ๆนี่มันจะมีเฉดสีหลายสีจังซี่ อันนี้ก็เป็นหลักพันหลักพันอัพอัพขึ้นนะครับ
อ่า ครับ
อ่า
<chuckles>
นี่ผมความคิดผมเคยคือว่าจะเอาตัวนี้ตั้งไว้
สุดยอดเลย
เสียบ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  แล้วก็เสียบไล่ไปนะครับให้มันเต็มแล้วเราก็จังค่อยตัด
อืม
ขายแบ่งขายไปเรื่อยนะ
ครับ
เออ
โอ้ ไอเดียสุดยอดเลยครับพี่น้อง <chuckles>
อ๋อ อันนี้ก็เป็น นี่นี่ครับต้นตอมัน ต้นตอที่จับไปเสียบ
อืม
อันนี้ก็
เขาเขาก็บ่ได้ตายนะครับ ปลงขึ้นมาใหม่
บ่บ่ตายครับบ่ตายนี่มันก็ปลูกกันมาสามกิ่งสองกิ่งสามกิ่ง
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นข่าข่าด่างครับ
โอ้ ข่าด่าง
ตัวนี้ข่าด่าง
ข่าบ้านเรานี่บ่ครับ
มันเป็น
หรือชื่อมันบ่ครับ
ก็เป็นข่าบ้านเฮาแต่ว่ามันผมหัวมันกินได้บ่กินบ่ได้นะเห็นแต่พวกในเน็ตเขาบอกว่ากินได้แล้วก็สิมีสาคูด่าง
อืมสักครู่
สาคูด่างนี่ก็บ่ได้ซื้อหรอกครับมันมันติดมาในกระถางต้นไม้ ผมขยายออกผมขายได้เงินห่วย
โอ้
สองพัน กว่าเด้
หม้องนี้บ่ครับ
จากต้นเดียวต้นนี้น้อยมันติดมันนำกระถางดอกไม้
อืม ครับ
ขยายออก
เป็นผลพลอยได้เนาะครับเนาะ
นี่ผมก็ กระถางกระถางซ้ำนี่ก็ขายไปสี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยอีสิกระถางเดียว
อืม
จังซี่เขาก็ขายไปสองร้อยห้าสิบ สามร้อยจังซี่
ครับ
เออเขาก็ขายได้บางทีแล้วเขาก็ขยายออกแป๊บเดียวเขาก็ขยายออกได้ ใหม่เฮา
โอ้ รู้จักวิธีการหาเงินนะครับ แบบ
<laughs> แม่นครับ
อ่าพึ่งพาตัวเองนะครับ
นี่จังซี่เขาก็นี่ เขาก็ปลูกไว้เขาก็ปลูกทิ่มไว้นี่มันก็แตกยอดนี่ รากมันแน่น
อืม ครับ
กวัก ตอนนี้เขาก็ขายได้
ขายได้ทุกอย่างเลย
เออขายได้
นี่แหละครับ สุดยอดเลย
นี่วันนี้บอล
บอนบ่ครับบัดนี้
บอลลูก บอลตัวนี้หกหลงตัวนี้ผมก็ เอามาแต่ใส่เอามาแต่นี่แหละครับอยู่ในสวนนี่ก็ได้ขุดมา
อืมราคาดีบ่ครับตัวนี้
ก็ดีครับก็ตกไปต้นละร้อยกว่าบาทสองร้อยแล้วแต่ลายมันจังซี่เขาก็ตั้งได้
อืม
สองร้อย
ครับ
อ่าสองร้อยหรือว่า เดี๋ยวแต่เฮามันอยู่กับมโนของเฮานำนะครับ
อ่า
เดี๋ยวแต่ในความของเฮาเฮาจะขาย
แล้วแต่ ลูกค้าเขามักนำเนาะครับ
แม่นเดี๋ยวแต่ผู้หญิงซื้อตัวนี้ก็สาวน้อยป้าแป้ง ตัวนี้ก็บ่แพงครับสี่สิบบาทห้าสิบบาท
อืม
อ่าแล้วก็สิมีพวกไหล
โอ้ไหล
ไหลเหลืองโอ้ไหลขาวตัวนี้
ไหลขาว
ครับตัวนี้ก็มีด่างนี่มีเขียวนิดนึง
อื
<laughs> ตัวนี้ก็คันคิดเป็นกระตกพันเนี่ยบางทีสามใบ
ม โอ้ นี่บ่
สามใบกับหนึ่งหลอดเกินหลอด
เป็นพันเลย
เป็นพันครับบางหม่องก็ขายพันกว่าเลยครับจำนี่
ป๊าด โอ้ แสดงว่าผู้ใดที่
เขาเล่นใหม่
ขี้ขี้คร้านเฮ็ดสวนมาเล่นไม้พวกจั่งซี้
แม่น
ก็ได้เงินคือกัน
อ่าอันนี้ก็ อี พี
อืม
อี พี เบอร์หนึ่ง อี พี ด่างแต่ว่าหมวกพวกไม้พวกนี้มันเป็นไม้กลายพันธุ์ครับมันสิเป็นแบบอายุหลายขึ้นมันสิกลายแปลงร่างครับมันสิแปลงร่างได้พวกนี้มันสิฟอร์มสิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันจะบ่คือมันเปรียบเทียบกันกับตัวนี้นี่เขาเรียกว่าผู้ด่าง
อืม อ๋อ ครับ
ผู้ด่างยักษ์มันก็สิเป็นแบบต้นยึกต้นมะพร้าว
ครับ
แต่ตัวนี้มันสิกลายมันจะเป็นแฉกขึ้นมันสิงามกว่ากันตัวนี้ก็สิเจ็ดร้อยแปดร้อย
โอ้
น้อยๆตัวนี้ก็ห้าสิบบาท
ส่ำนี้นี่บ่ครับ อ๋อ
แตกต่างกันเด้ครับนี่
อ่า
เออ
ราคาเนาะครับเนาะ
มันไม้นอกครับไม้นอก
อืม เป็นไม้เมืองนอก
ไม้นอก เออตัวนี้ก็พวกที่คิงที่คิงตัวนี้ก็อยู่ประมาณสี่ร้อยยอดไม้ยอด
ต้นส่ำนี่บ่ครับ สี่ร้อย
แม่นครับเนี่ยสี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบบางคนเขาขายห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบนี่จังซี่เขาตัดเขาตัดตัวนี้ออกมาเขาตัดออกมันก็เรื่องเจอต่อมัน
อืม ครับ
ต่อมันแตกมาสาม
อ่า
อ่าแสดงว่าเขากำไรเขาก็เริ่มมาแล้ว
เอา
<laughs>
<laughs> แม่นเลยครับอ่า
เออ ตัวนี้ก็ไหลชมพู
ครับ
ไหลชมพูเขาตัดออกเขาตัดกิ่งมันไปช่ำหลายๆกิ่งเขาก็ขายไปหลายต้น
อืม
มันก็ออกมาสองกิ่ง
โอ้
ออกมาสองกิ่งอ่าเนี่ยเขาก็คืนกำไรเรียบร้อย
เงินหมื่นเฉพาะพื้นที่นี่บ่ถึงแค่บ่กี่ตารางวานี่ก็ยัง
แม่นครับ
ขนาดนี้เนาะครับอ้ายเนาะ
นี่ก็พวกออมพวกหยังที่เขาเพาะไว้นะครับเขาก็เฮ็ดไว้เรื่อยๆครับพวกไม้มันบ่หลายครับผมเฮ็ดคอยเฮ็ดเฮ็ดผู้เดียวครับ
อืม เฮ็ดผู้เดียวเนาะ
พวก
กิจกรรมในสวนมันก็หลายอย่าง
เอื้อยเอื้อยเฮาก็เฮ็ดสวนแล้วเฮาก็มาเฮ็ดก็ก็แก๊กอารมณ์เฮาก็ได้เฮาก็ได้เงินนำ
ครับ
เฮาก็ได้ความคิดเฮาก็เออเฮาอยากเฮ็ดเป็นโดมต้นไม้แล้วก็มีไม้ด่างไม้สวยสวยงาม
นอกนอกจาก นอกจากสวนของอ้ายแล้ว อ้ายก็จะเฮ็ดให้มีสวนของแบบเป็นโซโซนนี้อีกต่างหากนำเนาะครับ
อ่า ครับครับครับ เป็นไม้แปลกไม้หายากแล้วก็เป็นไม้ที่ที่เอามาเก็บอนุรักษ์ไว้นำ
อืม ครับ แสดงว่าถ้าคนมาสวนนี่ภายในอีกปีสองปีนี่สิมีเห็นทุกอย่างเลย
ก็ผมว่าผมสิเปิดประมาณปีปีหน้าเปิดให้เป็นเป็นเป็นแหล่งเรียนรู้นำ
โอ้ ปีหน้า อ๋อครับครับ
จักสิเป็นจั่งใดเพราะว่ากันปลายปีเด้
ครับ ครับ
คิดไว้ว่าอยากให้เขามาเบิ่งวิธีการเพาะต้นไม้แหน่ต้นนี้ต้นนี้แล้วก็สอนวิธีการขยายพันธุ์ต้นไม้เขา
ครับ
ก็สิรับแต่พวกนักศึกษาพวกนักเรียนพวกอิหยังอะนะที่เขามาเรียนรู้
อืม ครับ ครับ
เออก็สิเฮ็ดเป็นแบบอิหยังล่ะเกษตรขึ้นทุนให้ให้แผ่นดินนะแบบตามรอยของพ่อหลวงอะนะ
ครับผม
เออผมอยากเฮ็ดแบบจั่งซั้นแหน่
โอ้ ความคิดสุดยอดเลยครับดีแฮง
เพราะว่ามันเฮาชีวิตเฮามันบ่แน่บ่นอนนะครับตายไปมันก็แล้วไปเฮาก็สิเฮ็ดไว้คืนให้เพิ่นแหน่
อื ม ตายไปก็บ่มีคนจำนะครับ ถ้าบ่ เราบ่ฝากไว้กับแผ่นดิน
แม่นครับอันนี้ก็ม่อนที่นี่ครับหิมาลายันมันเหลือจาก
นะครับ อืม ครับ
ตอนไว้ประมาณร้อยกว่าต้นเหลือส่ำนี้แหละ
ครับผม
ตัวนี้ไม่
ตัวนี้ยังซาด่างบ่ครับนี่ โอ้ย
บ่ บ่แม่นครับตัวนี้ก็เอิ้นอิหยังดอกจำชื่อบ่ได้ครับตัวนี้เขาก็ให้มาอันนี้ก็ให้มาแม่ค้าให้มาให้มา
โอ้ยสา อืม อื มครับ
พวกนี้เขาให้มา นี่พอพึ่มด่างผมก็ได้อยู่ถังขยะนี่
บรรยากาศ โอ้
บางทีละต้นบักใหญ่สองต้นนี่นอนเคียงข้างกันเลย
ครับ
ผมก็ได้เอามาใส่กระถางเอามาเลี้ยงดูมันก็
มันก็ดูดีเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เอามาเอามาจัดเรื่องสิแล้ว
ก็ก็ บัดนี้ลูกมันผมผมก็ขายไปเด้
เอ้า
ขายไปได้หลายพันเลยเด้
ได้เป็นพันคือกันบ่ครับนี่
ก็ได้หลายพันเลยเด้ครับ
<laughs> ได้หลายพัน
นี่ลูกมันนี่มันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยผมก็แยกออกก็ไปขายต้นละสามร้อย
โอ้
ตะกี้ลูกมันเต็มเลยลูกมันเต็ม
อืม โอ้ยเดี๋ยวบ่าวสลามสิ
<laughs>
มาแบ่งปันนำเด้อนี่ <laughs> เทคนิคครับ
อืมมันก็พอเฮ็ดครับเฮ็ดไปเรื่อยๆผมก็บางเทื่อก็นั่งเครียดๆก็มาเฮ็ดไม้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตั้ง
ครับ
ก็ว่าสิเฮ็ดหม้องนี้แหละครับเฮ็ดเป็นโดมเฮ็ดเป็นหม้องพักไม้
อ่าเป็นโซนเนาะครับฟังทางนี้อีก
เออหม้องกินกาแฟหม้องเฮาเฮ็ดไม้เฮ็ดเวียกหนักๆมาเฮาก็มาเฮ็ดจั่งซี้มันก็มีความสุขครับ
ครับ
ดีกว่าเอานอนซื่อๆนะผมเสียดายเวลานะ
อ่า ครับ
ยิ่งเฒ่าแฮ่งรู้จักแบบเวลามันมีค่าเดะ
ครับเพราะว่าเราเริ่มเข้าใจชีวิตแล้วเนาะครับอ้ายเนาะ
อืม แม่นครับแต่กี้ก็สำมะเลเทเมาไปทั่วทีปทั่วแดนนะครับ
อืม
บัดเห็นเฮ็ดจั่งซี้ไทบ้านเขาเมืองเขาก็หัวเดะว่าเฮ็ดจั่งใดตัดต้นยางสิกินหยังเขาว่า
อ่า
เอ้าก็ <laughs> บ่ได้ยากเดะล่ะ <laughs> เออ
<laughs> ซุมื้อนี้ของแทบสิบ่ได้ซื้อเนาะครับอ้าย
บ่บ่บ่ได้ซื้อครับสิซื้อแหน่แต่พวกพวกปลาพวกไก่พวกหยังที่เอามาเฮ็ดให้ลูกๆลูกๆก็มีหมามีแมวนะ
อืมครับ
<laughs> ลูกๆ
อ่าเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางลุ่มอีกจักหน่อยนะครับจัก <laughs> ท่อนหนึ่ง
เออ สิเฮ็ดหม้องนี้ล่ะนี่เฮ็ดนี่
อืม
เฮ็ดล็อกนี่แล้วก็เฮ็ดเป็นพวกไม้สะสม
โอ้
อืมจาก
อ่าครับฟังทางนี้เป็นอิหยังครับนี่
ตัวนี้เป็นม่อนครับตัวนี้เอาไว้เฮ็ดไวน์
อ๋อม่อนพันธุ์ไอ้พันธุ์ที่เราไปเบิ่งอะเนาะครับ
ม่อน ครับพันธุ์เชียงใหม่หกศูนย์นี่ครับ
โอ้ปลูกทุเรียนนำบ่ครับอ้ายอยู่นี่
อ่าทุเรียนตัวนี้เป็นนกกระจิบครับ
โอ้พันธุ์นกกระจิบ
ตัวนี้นกกระจิบ
กำลังเริ่มปลูกสวัสดีครับ
ตัวนี้ แม่นครับมันก็มีหลายรุ่นครับตัวนี้หมอนทองตัวนี้สองปี
หมอนทองสองปี
กับบ่ค่อยงามหรอกครับเพราะว่ามันเป็นดินดินก้นบ่อเขาเอิ้นโอ้เลื่อยบ่ได้มาเกี่ยว
อ๋อดินก้นบ่อ
อันนี้ก็สองปีครับ
เป็นดินเก่านะครับเนาะ
มันบ่มันเป็นดินก้นบ่อดินใต้
อืม
เขาเอิ้นจั่งใดล่ะดินบ่มีแร่ธาตุอาหารดินเหนียว
แต่ แต่ก็สูงสูงท่วมหัวแล้วเนาะครับอ้าย
นี่ มันเป็นดินเหนียวดินจังซี่นี่ดินเหนียวจังซี่เลยนี่
อืม
นี่ปานนี้เป็นหยังก็มีดินล้วนเพราะว่าผมขุดเอาจากหน้าดินน่ะผมเอาขึ้นมาขนขึ้นมาใส่
ครับ
ให้มันมีให้มีหน้าดิน
นี่ครับทุเรียนสองปีครับพี่น้อง
เออก็ประมาณนี้ครับบ่งามนะครับ
สองปีท่วมหัว นะครับอยู่ข้างบนกับปลูกกล้วยนะครับพี่น้อง
โอ้ยเขา ก็นี่กล้วยหอมทองครับกล้วยหอมทองแล้วก็ไม่มีหลายกล้วยครับ
สระนี่เขาเลี้ยงปลาหยังครับไอ้
ตอนนี้จักหน่อยยังสิลงปลาครับ
อ๋อยังไม่ทันได้ปล่อยบ่ครับนี่
ตอนนี้พักบ่อไว้ก่อน ตอนนี้มีแต่ปลา
เป็นสระหยังครับไอ้
ฮะ
สระหยังครับ
ตัวนี้สาผมไว้บ่มันสาโครงการนี่ครับ <laughs> ขุดขุดเองครับขุดเองสองบ่อแล้วก็โครงการอีกบ่อหนึ่ง
เฮาขุดเองบ่ครับไอ้ อืมลึกเท่าไรครับไอ้อยู่นี่
ลึกสองเมตรครับ
ลึกสองเมตรอืม
สองเมตรตัวนั้น ตัวสากลางก็จังเมตรห้าสิบ ครับ
โอ้มีกล้วยนะครับ
นี่ก็หวาย ตะกี้มันจะเป็นบ่อกบเนี่ย นี่ก็บ่อบ่อกบบ่อ
อืม
บ่อกบ บ่อกบเก่า อ่า นี่ก็สิหวายหวายหวายกินนอ
อืมหวายกินนอบ่ครับนี่
ครับ
โอ้เขาปลูกน้ำหัวมันเนาะ
ปลูกไป เป็นแนว
เป็นรั้วนะครับติดรั้ว
รั้วครับ เป็นรั้วแล้วก็กันเจ้าของพร้อมบัดนี้ <laughs> นี่ครับ
<laughs> เพราะว่า อ่าใบมันเวลามันอันนี้คนก็สิบ่ค่อยได้ย่างทางนี้เนาะครับอ้าย
แม่นครับผมว่าสิสะพานครับสะพาน
มีหอดหวายนะครับ
ว่าสิสะพาน
มีหวายมีไม้ป่าฟังทางนี้
แม่นครับ
อืมโซนทางนี้ครับพี่น้อง กำลังปลูกได้จักปีครับนี่หวาย
โอ้ยปลูกได้ปีบ่ เพราะมันเป็นดินดินเหนียวนะมันบ่ค่อยอยากเกิดบ่ค่อยอยากงามปานใดผมเชื่อ
อืม อ๋อ
ดินลูกรังดินเหนียวเลย
ดินมันอันนี้เนาะเราเอามาแซมไว้
เออ แม่น คือจั่งพวกตัวนี้กว่ากว่าจะตั้งโตได้เด้พวกสักนี่ กว่ากว่ามันจะซอดลงไปฮอดดินพื้นดินดินที่สิเป็นดิน
ที่ดั้งเดิมบ่ครับ
ดินล้วนได้ แม่นครับ มันจั่งตั้งโตขึ้นได้นะครับ
อ๋อ
แต่กี้มันเป็นดินเหนียวมันมันปลูกหยังก็บ่ค่อยอยากงามนะครับ
หวายนี่เราอ้ายปลูกจนสุดพู้นเลยเดะเนาะครับเนาะ
ก็สุดพู้นครับแต่ว่า ก็มีต้นตัดออกแหน่เพราะว่าผมสิเอาอันนั้นอันอื่นมาแซมนะ
อ๋อครับ
เออ
อยู่นี่ก็เป็นกล้วยหอมทอง
ไปหอมทองแล้วก็สิมี
โซนนี้
นี่ก็เพิ่งปลูกครับ
เพิ่งปลูกแซมไปนำทุเรียนนะครับ
<laughs> ปลูกแซมไปเรื่อยครับบ่ได้ซีเรียสครับว่า
อ่า
ต้องปลูกพร้อมกันครับ
อืม
แต่ว่าช่วงหน้าฝนก็สิเป็นเชื้อรา นี่ ก็เพิ่งปลูกปุ๋ยก็บ่ทันได้ใส่อยู่ครับ
<laughs>
นี่ต้นนี้ก็ปลูกไว้ก่อน
โอ้เฮ็ดได้ส่ำนี้สุดยอดแรงครับ
นี่ ก็เริ่มเป็นเครือแล้วครับ
อืม ติดลูกแล้วครับ
อ่าติดลูกแล้ว กล้วยหอมทองจักหน่อยก็มาค้ำแล้วครับ
นี่ครับ อืมเราต้องค้ำเลยครับหอมทอง
เออแม่นครับต้องค้ำ มันก็บ่ค่อยมีหยังหลายดอกครับอยู่ในสวน
อ่ากำลังเฮ็ดเนาะ
นี่ก็สิ
เริ่มเฮ็ด
ได้ลงปลาก็สิช่วงนี้แหละครับ ช่วงน้ำแกงเบิดนี่
อืม
ช่วงหน้าหนาวนิดหน่อยครับจะเอาปลามาลง
อืม
เออ
ตอนนี้ยังปล่อยไว้ซะก่อน
อยาก แม่นครับปล่อยปล่อยซะก่อน
โอ้สุ่มมอนนะครับฟังทางนี้
เออ นี่ครับเบิ่งซุ่ม แต่ว่าเพิ่นถิ่มใบจังซี่บ่แม่นนะครับจักหน่อยเพิ่นก็สิเริ่มจับดอกเด้
อ๋อเขาจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนาะครับอ้าย
แม่นครับจักหน่อยก็เก็บหมากกันซะนั่นแหละครับ
อืม ดกแฮงบ่ครับอ้ายพันธุ์
ดกครับดก ผมมักมันคือว่ามันดกแต่เราเก็บได้หลายนะ
อืม
ก็สิมีโคกหนองนานี่ครับ
โคกหนองนาแม่นบ่ครับอ้าย
แม่นครับ
เรากำลังลงพืชแม่นบ่ครับเดี๋ยวตอนนี้
เออบักนี้บักทันครับตัวนี้มันเป็นโซนของเอื้อยมันเพิ่นครับนี่เพิ่นดูแล
อืม โอ้โซนนี้ต้องแบ่งกันดูแลบ่ครับอ้าย
มันเป็นแม่นครับต้อง
อ่าซอยๆกันดูแลซอยกัน
ดูแลไปแต่ว่าเอาเอาง่ายๆ พวกเกี่ยวกับพวกตัดหญ้าพวกจังไงมันก็ผมนั่นล่ะแต่ว่าหมายถึงว่าให้เขาดูแลต้นไม้เขาเอง
อืม อืม
เออให้เขาปลูกเองให้เขาดูแลเองเป็นของเขา
ครับ ครับ
มีส่วนแม่เราปันให้จั่งซี้
อืม
อ่า เอาไปมามันก็ดูแลนำกันนะ
<laughs> ก็เหมือนเป็นครอบครัวเนาะครับเนาะ
แม่นก็ปลูกหัวสิงไคไว้เต็มไว้แต่ขาย
ครอบครัวใหญ่นะครับ
นี่ซะผมก็ไปเตรียมไว้ผมก็เตรียมหม้องอันนั้นนะหม้องอาหารมันนะ
โอ้ อืมเตรียมอาหารปลา
หม้องเยอะ แม่นครับก่อนสิลงปลาว่าสิ
อยู่นี่สิลงปลาหยังครับอ้าย
ว่าปลานิลครับ
ปลานิลเนาะครับเนาะจังเลี้ยงง่าย
ปลานิลบ่บ่เทิงก็สิเลี้ยงปลาดุก
อ๋อ
เออมันเตรียมหม้องไว้ให้มันกินอาหารหม้องเลี้ยงอาหารมัน
ครับ ขุดเองเนาะครับบ่อนี่
สองบ่อนี่ขุดเองครับบ่อละหมื่นกว่าแต่นี่ก็บ่อโครงการครับ
โอ้ อืม
ตัวนั้น
อยู่นี่มีจักบ่อครับอ้าย
สองร้อย มีสามครับ สามแต่ฝั่งนี่ก็สอง
สามบ่อ โอ
ฝั่งโคกหนองนาสองเป็นเป็นห้า
้ โคกหนองนาเนาะครับ
เดี๋ยวตอนแรงตอนแรงมากก็สิขุดทั้งลุ่มอีกเป็นหนึ่งบ่อใหญ่ ดูขุดครับ <laughs> นี่ครับ
โอ้เอื่อยเพิ่นกำลังเฮ็ด
นี่กำลังปลูก กำลังปลูก ทีนี้ปลูกส้มโอ
อืมส้มโอกับพวก
อ่า
ฝรั่งเนาะครับฟังทางบน
พวกฝรั่งมันมีหลาย
อ่า
เขาเหี่ยวลงเอานะครับหลายพันแห่งบักไฟบัก
อืม
อืม
พื้นที่โคกหนองนานี่จักไร่ก็ครับอ้าย
สามครับแต่ว่าเขาเฮ็ดเบ็ดเสร็จนี่คือสองไร่ครับสองไร่กว่า
สองไร่กว่า
แม่นเขาว่ามันลุ่มเขาก็บ่อยากลงไปก็แล้วแต่เขาดอกว่า
อ่า <laughs> อ้าวสุดท้ายนะครับอ้ายมีหยังจะฝากให้สำหรับคนที่อยากจะเฮ็ด
ครับ อ๋อ
สวนเฮ็ดอันนี้บ่ครับอ้าย
ฝากครับอยากฝากว่าคันคิดต้องเฮ็ดครับอย่าให้มันถิ่มไปซื่อเวลาเวลามีค่าครับ
อืม เวลามีค่าแรงเนาะครับ
แม่นครับฟ้าวเฮ็ดฟ้าวสร้างเดี๋ยวถึงเวลามันคิดบ่ได้คิดได้แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้มันก็แตกต่างกันนะครับ
อ่าร่างร่างกายเราอาจสิบ่พร้อมจั่งซี้เนาะครับอ้าย
แม่นครับ
อืม นี่ก็เป็นบุคคลอีกบุคคลหนึ่งนะครับที่ เพิ่นนี่ถือว่ามาถูกทาง แรงนะครับอ่า
<laughs> ถูกทางนะครับ
อ่ายอมรับว่ามาถูกทางแล้วก็หาเงินเองได้แล้วเดี๋ยวนี้
อืม ครับ
แค่สองเดือนนะครับพี่น้อง <laughs> ไอเดียนะครับบ่ต้องห่วงว่าสิขายบ่ได้เนาะครับของทุกอย่าง
มันตอนแรกมันมีแต่ความย้านครับย้านนั่นย้านว่าสิเฮ็ดขายย้านสิเฮ็ดบ่ได้ย้านสินั่นย้านนี้ย้านนั่นจักย้านหยังผมก็บ่เข้าใจบัดนี้ผมก็ลองว่าเอากูลองลุยเบิ่งนะมันบ่เสียหายก็ลุยเบิ่งครับ
อืม อ่า ครับ
ลุยเบิ่งก็ เออ ถูก
ถูก
เฮามาถูกบัดนี้ผมก็บัดนี้มีหมู่ผมหลายๆคนเขามาก็ก็มาหาผมแล้วก็มาคุยนำแหน่มานั่นมานี่
ครับ
อ้าวเขาก็เอาวิชาเราไปวิชาในในการว่าเราจั่งขายไม้จั่งใดเฮ็ดจั่งใดจั่งใด
อืม ครับ
เขาก็ไปเรียนรู้เขาก็ไปเอาไม้มาขายเขาก็ได้อ้าวก็เป็นสิทธิ์
อ่า
อ่าเป็นอันนั้นเขาล่ะ
ครับผม
ธุรกิจเล็กๆน้อยๆเขา
อ่า นี่นะครับผู้ใดอยากมาศึกษาหรือบ่อยากมาเรียนรู้กับอ้ายเพิ่นก็มาได้นะครับอ้ายมี Facebook บ่ครับมี
มีครับ
เบอร์โทรบ่ครับ Facebook หยังครับอ้าย
Facebook อ่าสวนสิทธิการเดชอุดมฟาร์มครับ
อืม
ก็มี YouTube นำเด้อครับ
แล้วก็ อ่า YouTube เนี่ยครับอ้าย
เกษตรอินดี้ครับ
เกษตรอินดี้นะครับโอ้เดี๋ยวอย่าลืมไปเขาไปติดตามเพิ่นนำเด้อครับเด้อ
แม่นครับ <laughs> ฝากกันเด้อ
<laughs> เบอร์โทรนะครับอ้าย
ศูนย์แปด สองสามแปด
ครับ
ห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามครับ
อืม อ้ายหยังก็ครับ
เล็กครับ
ไอ้เล็กเนาะครับเนาะอ่า
เล็กครับ ครับผม
ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอจบไปซ้ำนี่ขอบคุณที่เขามารับชมและก็ติดตามนะครับขอบคุณไอ้นะครับที่เป็นวิทยากรในเฮ้ามื้อนี้ครับพอกันคลิปหน้าครับผมกับบ่าวสลามหน่อยคือเก่าครับ
ครับ ครับผม